สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ เอามาสรุปผลวันที่ 19 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เอามาสรุปผลกันสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทางช่องก็คงสิรู้ดีกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ สำหรับวันที่ 19 นะครับ เด่นวิ่งรูด FC ทางช่องกินข้าวกันไปเนาะนะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นก็เพิ่งจะเสร็จไปสักพักนะครับพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็สิพามาสรุปแนวทางหุ้นนอยรวมกันครับ วันที่ 19 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ งวดประจำวันที่ 19 ก็คือเด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 นะครับพี่น้อง เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 นะครับ สำหรับ FC ทางช่องบ่มักวิ่งรูด 9 ก็ไปวิ่งรูด 8 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันครับ วิ่งรูด 9 จับคู่ชุดเด่นนะครับ หรือว่า FC ทางช่องสามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดนะครับ ถ้ามี 9 กับ 8 นะพี่น้อง ได้เฮแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันครับ วิ่งรูด 9 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 98 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 99 88 นะครับ สำหรับสายวิ่งกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ วิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 91 92 94 95 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 8 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 82 84 แล้วก็ 85 นะครับพี่น้อง เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้องครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้าย ส่วนตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อ 93 83 กันทุนไว้ครับพี่น้อง 93 83 กันทุนไว้นะครับ สำหรับ FC ใหม่นะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ สิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ใหม่ ส่วน FC เก่านะครับ ก็คงสิรู้กันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันครับ สำหรับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง สำหรับเลขกำลังวัน 1479 นะครับ ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 14 17 19 47 49 แล้วก็ตามมาด้วย 79 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเลขเด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับ ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 94 97 99 นะครับ 91 94 97 99 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 97 99 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 97 เด้อพี่น้องเด้อ 97 นะครับ ส่วน 91 94 99 นะครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 84 87 89 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 87 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 81 84 89 นะครับ หรือว่า 89 ตรงนี้ 98 นะครับ ส่วนตัวกันก็คือ 87 นะครับพี่น้อง อ่ะ เฮามาเบิ่งกันต่อครับ สำหรับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับ มาเบิ่งตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ FC ที่มีทุนน้อยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เด่นประจำงวดวันที่ 19 เดือน 6 นะครับ ก็คือ 9 กับ 8 นะครับ ตัวประกบก็คือ 5 กับ 3 นะครับ จับคู่ 95 93 85 83 นะครับ เซียนขอนแก่นมักส่วนตัวนะครับ เน้นให้ไปที่ 95 85 นะครับพี่น้อง 95 85 บ่มัก 95 85 ก็ไปที่ 93 83 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งกันต่อครับ บาดนี้มาสรุปผลกันครับ สำหรับหุ้นแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์นะครับ วันที่ 19 เดือน 6 นะครับ ลาวสตาร์บน 624 ล่าง 81 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 8 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 นะครับพี่น้อง หรือว่าจับคู่กับเลขกำลังกับ 81 คือเก่าตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวสตาร์ได้เฮนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง สำหรับเฉพาะกิจบน 518 ล่าง 93 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นล่าง บนนะครับ ก็มาที่วิ่ง 8 บนนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 มา 18 เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าจับคู่กับเลขกำลังวันก็ 8118 คือเก่าครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับพี่น้องเด้อ ล่างนะครับ ก็เข้ามาที่วิ่ง 9 ล่าง จับคู่เจาะเน้นไปที่ จับคู่เจาะเน้น จับไปที่ 93 มา 93 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยรอบพิเศษ เอ้ย สำหรับเฉพาะกิจนะครับ ได้สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้สองเด้งนะครับ สำหรับเฉพาะกิจนะครับ ดีใจนำ FC ทางช่องเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ นอยรอบพิเศษนะครับ นอยรอบพิเศษหรือว่านอยมัดรวมนะครับ มาเบิ่งครับ บน 144 นะครับพี่น้อง ล่าง 93 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 ล่างนะครับ จับคู่ 93 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับ 93 ล่างตรงๆนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ นอยรอบปกตินะครับ บน 288 ล่าง 10 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 8 บนนะครับ มาทั้งหลัก 10 และก็หลักหน่วยนะครับพี่น้อง ปกตินะครับ 288 บนนะครับ ล่าง 10 ก็เข้าไปที่วิ่ง 8 บนมาทั้งหลักหน่วยและก็หลัก 10 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 88 นะครับพี่น้อง กลับมาที่ 88 แล้วครับ สำหรับเลขเบิ้ลนะครับ 88 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ VIP นะครับ บ่เป็นการเสียเวลา เฮามาเบิ่งกันต่อ มาสรุปกันต่อครับ สำหรับนอยรอบ VIP นะครับ ปิดท้ายรายการ VIP บน 878 ล่าง 44 นะครับ ก็เข้าไปสำหรับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง โอ้ย สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 8 บนนะครับ มาทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับพี่น้อง มาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับพี่น้อง จับคู่นะครับพี่น้อง 87 กับเลขกำลังวันนะครับ เลขเด่นวิ่งรูด 8 จับคู่ 87 นะครับ มา 78 นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำเอฟซีทางช่อง สำหรับท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 19 เดือน 6 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องนะครับ มาเบิ่งครับ สำหรับงบน้อยนะครับ งบน้อยนะครับ เฉพาะกิจก็เข้ามาที่ 93 ตรงๆนะครับพี่น้อง ส่วนนอยรอบพิเศษก็ 93 ตรงๆนะครับ เฉพาะกิจรอบพิเศษนะครับ มาตรงที่เซียนขอนแก่นเป็นตัวกันนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นไปที่ 95 กับ 85 มาที่ 93 นะครับ นอยรอบพิเศษกับเฉพาะกิจนะครับพี่น้อง อ่ะ สรุปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟซีท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นนะครับ มื้อนี้เฮงๆปังๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเอฟซีทางช่องนะครับ สำหรับวันที่ 19 เดือน 6 นะครับ พ.ศ. 2568 ดีใจนำเอฟซีทางช่องเด้อครับเด้อ สำหรับเอฟซีท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นค่ะ ดีใจนำเนาะครับพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 19 เดือน 6 ลงจากหน้าจอก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ เอามาตามกันต่อสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 20 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ เฮามาเบิ่งกันนะครับ วันที่ 20 แนวทางหุ้นนอยรวมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ เด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 20 เดือน 6 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ สิเป็นตัวใดนั่นกะเฮามาติดตาม มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีบ่มักวิ่งรูด 5 ก็ไปวิ่งรูด 4 ได้คือเก่านะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นนะครับ สำหรับเอฟซีที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 20 นะครับ เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ วิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับ พี่น้อง เบิ่งไปพร้อมกันครับ วิ่งรูดงวดประจำที่ 20 เดือน 6 พ.ศ. 2568 วิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นก็คือ 5 4 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 55 44 นะครับ สำหรับเอฟซีที่มีทุนหลายก็นำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดถ้ามี 5 กับ 4 นะครับ ได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งกันครับ วิ่งรูด 5 จับคู่นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 5 จับคู่ เจาะเน้นๆ ไปที่ 57 58 50 นะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ตามมาด้วย 51 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 4 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 47 48 40 แล้วก็ 41 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้า เน้นๆ แล้วก็เน้นให้ที่ 4 คู่ท้าย เน้นๆ คือเก่าครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางครับ 59 49 นะครับ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีใหม่นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ สิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับ งวดประจำวันที่ 20 ก็คือ 1236 นะครับ ก็สามารถนำมาวินกันได้ที่ 12 13 16 23 26 แล้วก็ 36 นะครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ เลขกำลังวันวินกัน 12 13 16 23 26 และก็ 36 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด 5 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 51 52 53 56 นะครับ 51 52 52 53 56 นะครับ ตัวกันก็คือ 52 53 56เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 51 จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับ วิ่งรูด 4 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 41 42 43 46 นะครับพี่น้อง 41 42 43 46 นะครับ ตัวกันก็คือ 42 43 46ด้วยพี่น้องเด้อ ส่วน 41 จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งกันต่อครับสำหรับงบหน่อยนะครับเนาะ สำหรับงบหน่อย FC นะครับทางช่องที่มีทุนหน่อยครับก็มาเบิ่งตรงนี้กันครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ วิ่งรูดงวดประจำวันที่ 20 เดือน 6 ก็คือ 5 กับ 4 ตัวประกบนะครับ 3 กับ 9 จับคู่ 53 59 43 49 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 59 แล้วก็ 49 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วน FC ท่านใดบ่มัก 49 59 ก็ไปที่ 53 43 ได้คือเก่าครับสำหรับ FC ท่านใดที่บ่มัก 59 49 ก็ไปที่ 53 43 นะครับ ได้คือกันครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับวันที่ 20 เดือน 6 พศ 2568 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็นำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ FC ทางช่องนะครับ พิจารณาไปนำกันนะครับสำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อเวลาเซียนขอนแก่นอัปเดตแนวทางนะครับก็สิได้เห็นก่อนหมู่นะครับพี่น้องก็สิได้เห็นแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับ FC ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับฝากไว้แต่เพียงตอนนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ